อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับผม วันนี้อ่า วันนี้เราอยู่ที่พุทธมณฑลนะฮะนี่องค์พระอยู่ไหนวะ องค์พระทำไมไม่เห็นอ่ะ องค์พระอยู่ตรงนู้น องค์พระใหญ่นะฮะ อยู่ตรงลานองค์พระใหญ่นู่นนะฮะอยู่ตรงนู้นนะฮะองค์พระใหญ่ เห็นไหมอ่ะ องค์พระใหญ่อยู่ตรงไหนอ่ะ พระใหญ่อยู่นู้นนะฮะนู่นนู่นนู่นองค์พระใหญ่อยู่นู้นนะดำๆนี่ที่องค์พระใหญ่อยู่งี้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ลานองค์พระใหญ่นะฮะ นี่นะครับสวัสดีครับผม วันนี้ พี่ชายพามาเที่ยวนะฮะ เคยมาปั่นหลายรอบแล้วนะฮะที่นี่ พุทธมณฑลนะฮะแต่ว่ายังไม่เคยมาถึงสักทีนี่ครับนี่พี่ชายนะฮะพี่ชายแท้ๆเลยนะครับพี่หน่องนะฮะผมชื่อโหน่งสวัสดีครับผม นี่นะฮะวันนี้ก็เลยให้พี่ชายเอาจักรยานจะเห็นได้ว่ารถพับนะฮะสองคันเลยเนี่ยแต่ก่อนพี่ชายเป็นคนแต่งจักรยานนะฮะเป็นนักแต่งจักรยานดูใส่แฮนด์หมอบนะฮะรถพับ เดี๋ยวนี้จะลอง อ่ะเอาเอาลงไหม นี่นะฮะ ก็คือว่ารถเก๋งเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะนี่ใส่มาปั่นได้นะฮะ สบายเลย ถ้าใครสนใจรถพับนะฮะนี่ โอ้โหเนี่ยอันนี้คือ แฮนด์หมอบมันพับได้ด้วยเหรอ อ๋อมันพับมาอย่างนี้นะฮะก็คือเห็นไหมฮะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่จักรยานพับเนี่ยรับรองว่าไม่สามารถใส่รถมาได้นะฮะเนี่ยสองคันเงี้ย ดูดิรถเก๋งเนี่ยนะฮะ ไม่ใหญ่นะฮะเราก็สบายๆนะฮะจอดรถง่ายๆนี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเอาเอานี้ออกก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หน่องช่วยนะฮะ พี่หน่องเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แต่ก่อนชวนผมปั่นจักรยานนะฮะแล้วผมก็ไม่เคยปั่นสักทีนะฮะ อันนี้มัน Doppelganger นี่ใช่ไหม
ด็อบบิเกนเนอร์
โอ้เนี่ย นะฮะ นี่รถพับนะฮะของญี่ปุ่นนะ Doppelganger
ด็อบบิเกนเนอร์
อ๋อ Doppelganger แต่ก่อนแกชวนผมปั่นมาหลายปีนะฮะ ห้าหกปีแล้วผมก็ไม่ได้ปั่นนะฮะจนผมมาปั่นทีหลัง นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นนักแต่งนะฮะรถสวยงามแฮนด์หมอบด้วย โอ้โห นี่นะฮะ เฟรมอลูเนาะ
โอ้
แล้วอีกอันนึงอะไรเนี่ย เค แปด เอ คืออะไรเนี่ย
ยี่ห้อ
นี่นะฮะ นี่ไอแฮนด์หมอบนี่พี่หน่องแต่งเองเหรอหรือไง หรือตามสเปคไปให้เขาใส่ให้หรือไง
ให้เขาใส่ให้
ก็คือว่าเราบอกสเปคเขาอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เลือกแฮนด์เลือกอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม
ไอ้ยา อยู่ที่บ้านอยู่แถวสายสี่นะฮะเพราะว่า วันนี้ผมมาขี่หลายทีแล้วมาขี่กับเพื่อนแต่ว่าเรามาไม่ถึงสักทีก็คือมาขี่แบบไม่รู้นะฮะว่าขี่ตรงไหนเดี๋ยวจะวันนี้จะให้พี่หน่องเป็นไกด์หน่อยนะฮะ ว่า คือพี่หน่องเนี่ยจะเป็นคนที่ขี่มา อยู่ที่เนี่ยขี่มานานมากนะฮะขี่มาก่อนผมเป็นสิบปีเลย แล้วก็จะรู้ว่าเออจุดเช็คอินตรงไหนอะไรตรงไหนนะฮะผมไม่ค่อยรู้หรอกผมรู้แต่ว่ามาถึงปุ๊บเข้าห้องน้ำก่อนเลย จอดแต่ก็ลงห้องน้ำอย่างนี้ ห้องน้ำนะฮะ แต่ว่าพี่หน่องมาขี่ที่นี่บ่อยเดี๋ยวให้พี่หน่องแบบพาไปดูดีกว่าว่าตรงนี้มีอะไรสวยๆบ้างนะฮะเออแล้ว มีอย่างหนึ่งนะฮะพี่หน่องเนี่ยเขาจะทำช่องด้วยนะ ก็คือช่วงนี้นะฮะไม่ได้ทำงานแล้วเนาะ ออกมาอยู่บ้านนะก็คือว่าเกษียณแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เกษียณหกสิบนะฮะเกษียณก่อน นะอยากอยากจะได้ท่องเที่ยวอยากจะมีชีวิตท่องเที่ยวก็คือออกมาแล้วก็เริ่มทำ YouTube ด้วยเกี่ยวกับช่องท่องเที่ยวใช่ไหมฮะชื่อช่องอะไรนะ หน่อง
สายสอง
หน่องสายสองเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ บางทีเป็นช่องใหม่นะฮะช่องใหม่ถ้าเกิดค้นไปยังหาไม่เจอเพราะว่าเพิ่งทำเองเพิ่งทำไม่กี่เดือนเองช่องใหม่ๆ ไปเห็นบอกว่าพาไปท่องเที่ยวประเภทแบบอะไรนะ ไปวัดอะไรเล่งนิ่งยี่แล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเที่ยวจันทร์ไปดูโบสถ์อะไรเงี้ยนะ ก็คือตรงไหนสวยๆอ่ะก็คือปาไปหมดแล้วก็จะบอกอะไรเดินทางกี่กิโลใช้เส้นทางไหนอย่างเช่นล่าสุดเห็นบอกไปวัดเล่งนิ่งยี่ต้องนั่งรถไฟฟ้าไปใช่ไหมต้องจ่ายตรงไหนต้องยังไงถ้าเกิดใครอยากสนใจนะฮะไปติดตามได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะหน่องสายสองนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วก็ถ้าเกิดใครหาช่องไม่เจอไปกดใต้ลิงก์ผมนะใต้ใต้คลิปเนี่ยใต้คลิปนี้เลยใต้คลิปนี้เลยผมจะปักลิงก์ช่องพี่หน่องให้ นะสนใจนะฮะช่วยๆกันหน่อยนะฮะไปติดตามหน่อยนะพี่ชายผมเองนะนี่หน้าเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมแดดมัมนี่พี่หน่องนะฮะ คือสายสองเนี่ยก็คือบ้านแกอยู่สายสองพุทธมณฑลสายสองนะก็เลยใช้นำคำว่าหน่องสายสองแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก โอ้นี่พับเรียบร้อยละ ไปยัง แล้วเดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนนะแป๊บหนึ่งอ่า นะฮะเดี๋ยวพี่หน่องจะพาไปเที่ยวนะฮะก็คือวันนี้ผมจะต้องถึง วันนี้จะให้พี่หน่องพาไปดูจุดเช็คอินของสวนพุทธมณฑลนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะ แล้วถ้าเกิดเรามีเวลานะอย่าอาจจะให้พี่หน่องพาไปอะไรนะลูกสาวลูกสาวพี่หน่องเรียนอยู่ที่ศาลายาใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เรียนที่ไหนนะ
อยู่ลาดกระบัง
อ๋อลาดกระบังนึกว่าศาลายาแต่บ้านอยู่ใกล้ศาลายา แต่ศาลายาก็มีที่ปั่นไหมเหรอ มีแบบว่า
มี
อะไรนะที่เคยไปสะพานดงสะพานดาวอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาวันนี้อยากจะให้พี่หน่องพาอาจจะ ไม่รู้มีเวลาเปล่านะฮะ แล้วก็
คิดว่าน่าได้ไปไม่น่าจะเข้าไปข้างในได้
เนาะ
มันปิดเนี่ย
แล้วก็ร้านอาหารที่นี่ก็มีนะกินข้าวเที่ยงได้
มีแต่มันต้องเข้าไปตรงนี้แต่เขาปิด
เหรอ
ไม่เข้าใจว่าเขาเกิดอะไรขึ้นข้างในที่เขาปิด
ได้มั้งจักรยานไปได้เดี๋ยวลองไปถามเขาดูไม่เป็นไร นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเซ็ตรถกันแป๊บหนึ่ง